อะไรไม่ใช่คือมันเป็นภาพเป็นมุมกล้องที่พี่เขาบอกว่าไหนลองทำแบบว่าดูเหมือนแบบ กระซิบซิอะไรอย่างเงี้ยก็เลยประมาณนั้นดูเป็นหอม บวกกันที่แบบว่าขำๆด้วยก็มันเหมือนยิ้มยิ้มจริงๆแล้วเราไม่ได้ยิ้มดีใจที่เราได้หอมเขาอะไรมันไม่ใช่ขนาดนั้นหนูก็ไม่ได้แบบหืมแย่อย่างนั้นนะมันเป็นหนังสือเล่มนึงที่เราไปถ่ายสกู๊ปเฉยๆค่ะเป็นมุมกล้องด้วยและอีกอย่างหนึ่งไปถ่ายที่สวนสยามเราคงไม่กล้าทำอะไรต่อหน้าประชาชนขนาดนั้นนะแล้วทีมงานก็เยอะแยะ
แสดงว่าสัมภาษณ์ที่คือยังไม่ใช่คนที่ใช่ที่สุด
ยังอะค่ะใหม่ก็ยังอยากดูคนอื่นๆอยู่เป็นคนที่ชอบผู้ใหญ่กว่ามั้งแต่ไม่ใช่แบบว่ามาอาเสียพุงพุยอะไรขนาดนั้นนะ
แต่ช่วงที่ช่วงนี้ก็ยังมีคน
ก็มีค่ะแต่ว่าใหม่เป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบ save ตัวเองด้วยมั้งข่าวเรื่องผู้ชายใหม่ถึงน้อยมากก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ก็มันจะดูว่าทำไมเราเล่นตัวไปหรือเปล่ามันก็ไม่ได้เล่นตัวหรอกมันก็ก็อยากจะแบบว่า ลองลองใจคนนะว่ารอได้ไหมล่ะว่าว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่มีถามถึงเรื่องมีใครที่มาจีบ
ก็มีถามนะว่าแบบเอ้ยคนนั้นที่มาคุยอะไรยังไงเป็นเขาเป็นใครหรออะไรเงี้ย
มีปฏิกิริยาพอสมควรใช่ไหม
ไม่ไม่ได้หึงไม่ได้ห่วงเลยอ่ะเขาหึงเป็นไงใหม่ไม่เคยเห็นหน้าเขาหึงไงหน้าเขาแบบว่านิ่งอย่างเดียวอ่ะก็
ถามเนียนๆเนาะ
ถามเนียนๆมากกว่าค่ะเราก็บอกมันก็คือเพื่อนใหม่เป็นคนที่แบบว่าคุยกับคนเยอะคุยกับคนเก่งว่าพยายามคิดกับเขาให้เป็นแบบเพื่อนมันก็จะวางตัวถูกก็มันไม่น่ามีอะไรปัญหาไม่ไม่น่าจะห่วงอะไรมากค่ะ มันทะเลาะกันไม่ได้อะเพราะมันไม่ใช่แฟนมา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 ทะเลาะกับเราเสียเราก็ไม่ยอมเหมือนกันเป็นใครอ่ะใช่ไหม
ถ้ารักคนอื่นเธอก็บอก บอกกันให้เข้าใจ ไม่ว่าอะไรแค่อยากให้เธอพูดเอง